พ่อรู้จักนามสกุลปุริมาตังไหมใน
รถบุรีมาตังนั่นตรงไปเลยบุรีมาตัง
เต้บ้านแม่ใหญ่บุญโฮมรู้จักไหม
โอ้
บ้านผู้ใหญ่บ้านไปทางไหนหรอ
รถอะไรเลย
ช่างอุดรการช่าง
ทางอุดรมีป้ายตัวใหญ่เลย
ตรงไปตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ถนนใหญ่เลย
ครับเลี้ยวเลี้ยวขวา
เอาคนละพ่อบอกคนละทางกันเลย เอาทางไหนแน่ เอาทางไหนแน่
ไปทางนี้ก็ได้เนี่ยแต่ถนนใหญ่ติดถนนใหญ่เนี่ย
ครับเลี้ยวซ้ายไปช่างอุดรการช่าง
ช่างราคาช่าง
อุดรการช่าง
ครับ
โอเคนี่ซ้ายไปนี่บอก
การช่าง
ครับซ้าย
ช่างอุดรการช่าง
ครับผมอยู่ซ้ายมือนะครับ
อ๋อ พ่อรู้จักนามสกุลปุริมาตังไหมใน
รถบุรีมาตังนั่นตรงไปเลยบุรีมาตัง
เต้บ้านแม่ใหญ่บุญโฮมรู้จักไหม
โอ้
นี่
เอาละครับ เมื่อกี้ถามทางไปบ้านผู้ใหญ่ ดันชี้ไปคนละทาง แต่พอถามถึงบ้านคนนามสกุลปุริมาตังกับบ้านแม่บุญโฮม กลับชี้ไปทางเดียวกันละ ติ๋งต่างเอาว่านี่อาจเป็นสัญญาณที่ดี งานนี้เราต้องได้เจอตัวแม่บุญโฮมแน่นอนครับ
บุญโฮมปุริมาตังนะ
ไม่ใช่บุญอันนี้บุญบุญโฮมตามชื่อลำ
อ้าว
แล้วมีคนชื่อบุญโฮมไหม
เกือบจะดีกันอยู่แล้วเชียว
อายุประมาณหก
ยังไงล่ะครับทีนี้
งั้นไปหาปุริมาตังเลยดีกว่าไหม
ไปหาปุริมาตัง
บ้าน ปุริมาตังอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ตรงไปเลยครับ
บ้านเพิ่นซื้ออีหยัง
เรื่องอย่างกทมเขาเขาคือเผา
แม่เผา ชื่อเผาปุริมาตังเด็
คนนี้มาตัง
อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาบ้านแม่เผาปุริมาตัง พร้อมกับความหวังที่ว่าจะสามารถตามรอยเบาะแสของแม่สงที่ขาดหายไปจากที่นี่ได้ครับ
โอเค สรุปบ้านปุริมาตังอยู่ในซอยนี้แม่เผา เหมือน search เจอใน
แสดงว่ามี
เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเลย ชื่อเผาอ่ะ
อ่าฮะสรุปมีปุริมาตังในซอยนี้
มีบ้านหลังสุดท้ายซ้ายมือ
เจอสี่แยกก่อนใช่ไหม
เออ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ